สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเปลี่ยนสีผมเป็น อี พี ที่ เก้า กันแล้วนะคะ และคลิปนี้อันนี้ก็จะมาทำโทนสีที่ออกจะเรียบร้อยสุภาพผู้ดีกับเขาบ้าง จากกล่องย้อมสีผมที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ นี่เลยของ โลแลนเนเจอร์โค้ด ตัวนี้นะคะก็จะเป็น จี สาม สีช็อกโกแลต และอันนี้ จี สอง ก็จะเป็นสีน้ำตาลบราวน์นั่นเอง อ่ะ โอเค สีไหน หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเค จี สาม สีช็อกโกแลตแล้วกันนะคะ มาเริ่มย้อมสีผมไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันค่ะเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ สิ่งที่ได้ก็จะมี หนึ่งขวดนี้นะคะ จะเป็น Super Pearl Milk ค่ะ เป็นเลขสอง มีถุงมือมาให้ด้วยสองข้างนะคะ นี่ ฝาที่เป็นหัวหวีแปรงแบบนี้ คู่มือ โลแลนเทอราพีค่ะ ตัวนี้จะใช้บำรุงผมหลังทำสีนะคะ และอันนี้คือเบอร์หนึ่ง จะเป็นตัวสีผมที่เราจะต้องนำไปเทใส่ในขวดนี้นั่นเองค่ะ พอเทเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแปรงหัวหวีแบบนี้ แล้วก็ไล่ตามเส้นผมนะคะสำหรับผมของแอนนี่นั้นวันนี้ได้ทำการสระมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยไม่ต้องใส่
ครีมนวดผม
ก็บริเวณกรอบหน้าโดยทั่วเนี่ยได้ใช้ตัววัสลีนทาเพื่อป้องกันมันสีเลอะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวที่พร้อมจะทิ้งตัวเดิมเลยนะคะ นอกจากนี้บริเวณหนังศีรษะหากรู้สึกว่ามันแห้งแอนนี่ก็เลยใช้ตัว โลแลนเนเจอร์โค้ด เทตามร่องของหนังศีรษะไปให้ทั่วนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเปลี่ยนสีผมกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ หยิบซองหมายเลขหนึ่งขึ้นมา โลแลนเนเจอร์โค้ด Herbal Color Shampoo ค่ะ แล้วเทใส่ลงไปในขวดหมายเลขสอง ซึ่งขวดหมายเลขสองก็จะเป็นส่วนผสมของ Super Pearl Milk นั่นเองค่ะ เทจากหมายเลขหนึ่งเนี่ยให้หมดซองเลยนะ เมื่อเทจนหยดสุดท้ายหมดลงไปแล้วก็ทำการปิดฝาแบบกลมค่ะ จากนั้นเขย่าขึ้นลงให้ส่วนผสมหมายเลขหนึ่งกับสองนั้นเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก่อนเขย่าส่วนผสมอันนี้ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ ลืมใส่ค่ะ จริงๆต้องใส่ตั้งแต่ขั้นตอนก่อนผสมด้วยซ้ำค่ะ ใส่ถุงมือมาแล้วเขย่าต่อไม่รอแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว shake it shake it Move it fast สมมุติว่าเขย่าจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนฝาค่ะ จากฝากลมให้เปลี่ยนเป็นฝาหัวแปรงหวีนะคะ วิธีใช้ก็เพียงแค่บีบเนื้อครีม เปลี่ยนสีผมลงบนผมที่เราได้ทำการแบ่งไว้ทีละโซนนะคะ เริ่มจากของแอนนี่เนี่ยจะด้านซ้ายก่อน ซึ่งด้านซ้ายจะแบ่งผมไว้ค่อนข้างบาง แล้วก็ค่อยไล่เป็นตาม layer ที่ค่อนข้างจะหนาขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างใช้นะคะ แอนนี่ก็รู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอดสุดๆค่ะ ไม่หน้ามืดไม่เวียนหัว เพราะว่าตัวครีมย้อมผมนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะ และที่ถูกใจก็คือไม่มีอาการแสบหนังหัวเลยนะคะ เพราะว่าตัว โลแลนเฮอบัลคัลเลอร์แชมพู ไม่มีส่วนผสมของ Ammonia Silicone ซัลเฟต และพาราเบนที่เป็นวัตถุกันเสีย ถือได้ว่าแม้จะใช้ครั้งแรกก็รู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจมากๆค่ะ ด้านปริมาณสุทธิของ โลแลนเฮอบัลคัลเลอร์แชมพู กล่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อกล่อง หากถามว่าความยาวผมปะบ่าใช้หนึ่งกล่องเพียงพอหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ค่ะ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ทำไปได้ครึ่งหัวแล้ว ปรากฏว่าน้ำยาเริ่มหมด เลยต้องเปิดกล่อง จี สอง ที่เป็นสีน้ำตาล มา mix แบบรวดเร็วเลยนะ ดูๆแล้วก็น่าจะบันเทิงดีนะคะ ที่ครึ่งหัวจะเป็นสีช็อกโกแลตกับอีกครึ่งหัวจะเป็นสีน้ำตาล <laughs> แต่เราคงไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบสองสี two-tone อย่างนั้นแน่ๆค่ะ ด้วยความตกใจก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการใช้ skill การนวด blend ทั้งสองสีนี้ให้กลืนๆเข้าด้วยกันไปเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นอย่างไร ก่อนอื่นอันนี้ต้องรีบทานัวๆไว้ก่อนและทิ้งไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดสระด้วยแชมพูและบำรุงด้วยตัวทรีทเมนต์ที่แถมมาให้ forty minutes later ผ่านไป สี่สิบ นาทีแล้วผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือ ทุกคนและนี่ก็คือ finish look นะคะ หลังจากที่ไดร์ผมเสร็จเมื่อคืนคือหลับไปเลย และนี่ก็เป็นลุคตอนเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาอาจจะมีแบบ เออ ชี้ฟูบ้างเล็กน้อย สุดท้ายนี้อันนี้ happy มากๆเลยค่ะ กับการย้อมผมลุคนี้มันทำให้หน้าดูสว่างแล้วยังไม่พอในเรื่องของความปลอดภัยก็คือปราศจากพวกสารซัลเฟต ซิลิโคน แอมโมเนีย และก็พาราเบนด้วยเมื่อคืนที่นอนเนี่ยมันไม่มีกลิ่นย้อมผมออกมาเลยทำให้ไม่โดนคุณสามีว่าว่าเราไปทำผมมานั่นเองจ้า happy สุดๆอ่ะ ดูปลอดภัยแล้วก็สวยได้อย่างมั่นใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ท้ายสุดนี้อันนี้ขอสรุปค่าใช้จ่ายในการทำสีผมครั้งนี้ ใช้ทั้งหมด สอง กล่อง กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นเงินทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ วิไม่ถึง ห้าร้อย บาทด้วย สุขภาพผมก็ดี ไม่มีสารเคมีตกค้าง แถมได้สีผมที่สวยหน้าสว่างกระจ่างขึ้นตามต้องการเลย แฮปปี้มากๆค่ะ